สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง จตุพรฟันธงทักษิณกลับบ้านธันวาคม เงินดิจิตอลแท้งไปพร้อมเศรษฐาตกเก้าอี้ จตุพรย้ำไม่มีใครได้รับแจกเงินดิจิตอลเชื่อทำไม่สำเร็จถูกแรงต้านกระพือโหมรุมขวางจับตานักโทษเด็ดขาดชายทักษิณกลับบ้านธันวาคม กระทบเศรษฐาถูกเด้งตายไปพร้อมกับเงินดิจิตอล ถามนายกทำไมหมูเถื่อนราคาถูกกว่าหมูในประเทศ นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนโพสต์เฟซบุ๊กไลฟ์ว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่ได้มุ่งหวังให้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตเกิดความสำเร็จ เพียงแสดงความพยายามจะทำให้ประจักษ์ว่าได้ทำจริงเท่านั้นแต่ยังทำไม่ตรงปกตามสัญญาขอคะแนนเสียงจากประชาชน ผมไม่ขวางแจกเงินดิจิตอลหมื่นบาทถ้ารัฐบาลเพื่อไทยยืนยันทำได้ก็ให้รีบทำอยากรู้จะทำได้สำเร็จได้จริงหรือไม่ อย่าเอาแต่ปลุกปั่นถูกคนอื่นขัดขวางนายจตุพรระบุ นายจตุพรยังย้ำว่าสิ่งสำคัญรัฐบาลเพื่อไทยประกาศโครงการนี้ ไม่มีกู้เงินมาแจกคนละหมื่นบาทจำนวนการแจกขณะประกาศหาเสียงไว้คือห้าสิบหกล้านคน เป็นเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท อีกทั้งยังรายงานเสนอโครงการต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าจะบริหารจัดการการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเพื่อนำมาแจก ถึงที่สุดต้องมาเปลี่ยนเป็นออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท จึงเป็นการรายงานเท็จผิดสัจจะและฝ่าฝืนกฎหมายวินัยการเงินการคลังตามมาตรา ห้าสิบสาม ซึ่งระบุให้กู้เงินนอกระบบงบประมาณได้เมื่อเกิดกรณีเร่งด่วนจำเป็นต่อเนื่องและไม่สามารถตั้งไว้ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน หากจะแก้กฎหมายเพื่อเอื้อให้รัฐบาลกู้เงินได้ตามมาตรา ห้าสิบสาม แล้วคงเป็นเรื่องยากที่จะเป็นจริงได้ จตุพรกล่าวต่ออีกว่า อย่างไรก็ตามเชื่อว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยทำโครงการดิจิตอลไม่สำเร็จ อีกทั้งพรรคร่วมรัฐบาลมีท่าทีเก็บซ่อนการหมุนไว้อย่างเต็มที่และชัดเจน ถ้าโครงการนี้เข้าครม.อาจเกิดรอยปริแตกขึ้นทันทีทั้งนี้ต้องจับตาการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ สิบสอง ก่อน จะส่งสัญญาณรอดหรือร่วงให้เห็นเป็นเบื้องต้น ส่วนกรณีนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรพักอยู่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจไม่ยอมกลับไปติดคุกสักวัน นายจตุพรกล่าวว่าขณะนี้มีความชัดเจนแล้วทักษิณจะได้กลับบ้านในธันวาคมนี้เพราะผู้ใหญ่คืนดีกันแล้วจึงยุติปัญหาบาดหมางกันไป อีกทั้งเมื่อพิจารณาการได้รับพระราชทานลดโทษจาก แปด ปีเหลือ หนึ่ง ปี แต่โทษที่เหลือยังไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเลย ดังนั้นจากนี้ไปอีกประมาณ สอง สัปดาห์ก็เรียบร้อย คงถูกปล่อยตัวพ้นโทษได้กลับไปอยู่บ้านตัวเองแล้วค่อนข้างแน่นอน เมื่อทักษิณกลับไปอยู่บ้าน เรื่องโครงการดิจิตอลแจกเงินหมื่นคงจบลง โดยไม่มีใครได้เงินแจกสักคน และซอจะล้มเลิกไปพร้อมกับนายเศรษฐา ที่ถูกให้พ้นจากตำแหน่งนายกเช่นกัน ซึ่งพูดได้ชัดๆว่าโครงการดิจิตอลคงตายไปพร้อมกับนายเศรษฐาพ้นจากนายก นายจตุพรกล่าวถึงนายเศรษฐาพูดดุดันใส่เจ้าหน้าที่ปราบหมูเถื่อนจากต่างประเทศได้ช้า ว่านายกไม่สงสัยเลยหรือ เมื่อหมูเถื่อนมาจากต่างประเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลจากทวีปยุโรป ส่งมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็มี เข้ามาไทยกลับขายถูกกว่าราคาหมูที่ผลิตที่ไทยด้วยซ้ำ แล้วยังได้กำไรอีกมากจนแจกจ่ายประโยชน์ให้เจ้าหน้าที่ได้ นายกไม่สงสัยเลยหรือว่า ราคาหมูเถื่อนทำไมถูกกว่าหมูในประเทศ เป็นเพราะอะไร ทำไมไม่แก้ไขให้เกิดความเป็นธรรมกับคนไทย เพื่อให้ได้ซื้อหมูในราคาถูก Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ